พลอยสตาร์จันแท้นะครับ ของร้านเจนาเชยนะครับ มีดาวสวยนะครับ มีดาว ล้อมด้วยพลอยขาวพลอยเพทายขาวนะครับ แหวนพลอยสตาร์นะครับมีดาวหกแฉกนะครับสวยนะครับ ดวงนี้สวยมาก สนใจก็โทรคุยได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจนาเชยหรือร้านเจเจียมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ เรา ผลิตพลอยจันแท้ ท่านที่ทำท่านที่ต้องการทำธุรกิจค้าขายพลอยก็ติดต่อคุยได้ปรึกษาได้เราให้ความรู้ เรื่องพลอยท่านที่จะลงทุนก็ติดต่อมาได้ครับเรามีพลอยแท้และเราก็จัดหาพลอยแท้ให้คำปรึกษาในเรื่องการทำธุรกิจพลอยทุกขั้นตอนฟรีนะครับ สนใจก็โทรคุยศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งนะครับ